สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องohmaloneและพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมารีวิว เอ้ยไม่ใช่วันนี้ เอ้ย ขอไปครับ วันนี้โอมจะมาวิเคราะห์คู่มวยครับ ที่ทุกคนน่าจะอยากดูมากๆเลย นั่นก็คือโค้ชนายสิบหมื่น versus กับมิเกลครับ ซึ่งนามสกุลอะไรไม่รู้อ่านยากมากนะครับเป็นนักมวยต่างชาตินั่นเอง ที่จะต่อยในรายการ ONE รถถัง versus กับซูเปอร์เล็กเป็นคู่เอกนะครับ ซึ่งโค้ชนายก็มีโอกาสได้เข้าไปต่อยในนี้ด้วย ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับ สิบหมื่น นะ เพราะว่าเป็นการเติบโตทางด้านสายมวยอาชีพของเขาเลย สิ่งที่โอมดูและเห็นและสัมผัสมาได้ตลอดนั่นก็คือโค้ชนายเขาเป็นคนที่ต่อยมวยด้วยสติและสมาธิที่ดีมากๆนะครับ ไม่ค่อยจะมีอารมณ์โมโหโกรธอะไรเท่าไหร่นะครับ เป็นคนที่มีพื้นฐานทางด้านอารมณ์ค่อนข้างดีเลย ถือว่าเป็นนักมวยอาชีพคนหนึ่งที่น่ายกย่องนะ และต่อยมวยเนี่ยต่อยได้ดีเลย ต่อยครบถ้วนต่อยละเอียด มีหมัดเท้าเข่าศอกที่อาวุธจะหนักจะเต็ม หวังผลได้และดูแล้วเนียนหูเนียนตา ยืนมวยดีด้วย เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วย และก็ต่อยมวยเก่งมากๆเลย เรื่องนี้โอมต้องยอมรับโค้ชนายนะครับ เป็นคนที่เก่งอีกหนึ่งคนเลยแต่วันนี้จะต้องมาเจอกับคู่ต่อสู้นะครับที่มีชื่อว่ามิเกล ซึ่งมิเกลเนี่ยเป็นนักชกต่างชาติที่ต่อยมวยเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องนะครับ ไม่ต่างจากโค้ชนายเลย การยืนมวยดี ประสบการณ์เยอะรวดเร็วเข้าออก อาวุธหนักรุนแรง คล้ายกันเลยครับ เหมือนก๊อปปี้ร่างโคลนของโค้ชนายออกมาแล้วมาต่อยกันเองอะอย่างนั้นเลย ในรายการ ONE ไม่มีอะไรง่ายครับ วันที่ 22 กันยายนนี้นะครับที่จะถึงแล้วโค้ชนายน่าจะมีเวลาเตรียมตัวในอีกระดับหนึ่ง ถ้าไปฟิตซ้อมแบบ 100% แล้วหมดแรงนะครับ อย่าลืมกิน Easy Peasy นะครับ เป็นแบรนด์ขนมโปรตีน snack นะครับ ที่มีโปรตีนสูงถึง 15 กรัมเลยนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้โอมจะมากินรสสาหร่ายให้ทุกคนดูนะครับ กินในระหว่างซ้อมนะครับ เพื่อเติมพลังงานนะ อร่อยมากๆเลยนะครับผม ก็อย่าลืมไปอุดหนุน Easy Peasy นะครับ ซื้อบนช่องทาง Lazada Shopee หรือจะสั่งในเพจก็ได้นะทุกคน อย่าลืมบอกเขาด้วยนะครับว่ามาจากช่องohmaloneนะครับ ถุงละ 39 บาทซื้อ 10 แถม 1 นะจ๊ะ ใครที่ออกกำลังกายเหนื่อยๆก็จัดกันได้ ส่วนตัวโอมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับรสสาหร่าย โอเคครับ เรามาดูกันในส่วนของโค้ชนายกันก่อนนะครับ โค้ชนายเนี่ยในเรื่องฝีมือเนี่ยโอมมั่นใจได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนแล้วมาต่อยในรายการ ONE เนี่ยอาจจะถูกจริตกับโค้ชนายมากกว่าก็ได้ โค้ชนายเนี่ยเป็นมวยที่มีศอกดี หมัดดี แข้งดี อาวุธค่อนข้างที่จะครบเครื่องครับ หมัดเท้าเข่าศอกได้หมด ต่อยระยะไหนก็ได้หมด ยืนมวยค่อนข้างสม่ำเสมอ 3 ยกยังไง 3 ยกอย่างนั้นนะครับ ค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่ไม่เคยเห็นโค้ชนายแผ่วหรือยุบเท่าไหร่นะฮะ เรื่องนี้ยังไม่ค่อยเห็นเนาะ มาดูกันในส่วนของมิเกลเนี่ยเป็นมวยหมัดฮะ หมัดดี หมัดหนัก จังหวะออกแข้งดี เหลี่ยมดี ใช้ได้เลย มีความเร็วที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย ถ้าให้มุมมองของโอมมองเนี่ยมิเกลอาจจะมีความเร็วในการเข้าออกเข้าทำมากกว่าโค้ชนายด้วยซ้ำไป อีกหนึ่งจุดเลยที่เราจะเห็นจากมิเกล นั่นก็คือ speed หมัดครับ มิเกลเป็นมวยที่ใช้สายตาดี ถ้าเห็นจังหวะคู่ต่อสู้เพลี่ยงพล้ำเมื่อไหร่ปุ๊บเข้าไปทำทันทีไม่รอช้านะครับสำหรับนักมวยคนนี้ จุดนี้แหละเป็นจุดที่โอมจะเริ่มเป็นห่วง คือโค้ชนายเนี่ยเตะหลุดค่อนข้างบ่อยครับ ง้างไปแรงเกินไปนะครับ เวลาดึงขากลับมาเนี่ยจังหวะตัวมันเกือบเอี้ยวไปเกือบ360องศาเลย ตรงนี้แหละค่อนข้างอันตราย อาจจะทำให้มิเกลเนี่ยกระโจนเข้าไปต่อยได้ในจังหวะนี้นะครับ เป็นจังหวะที่เสี่ยงสำหรับโค้ชนายนะ แต่โค้ชนายเนี่ยเชื่อว่าฟิตซ้อมคางไปเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าเตรียมไปรับกับนวมเล็ก และเป็นไฟต์แรกที่โค้ชนายจะได้ต่อยนวมเล็ก เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับโค้ชนายมากๆ เพราะว่าโค้ชนายเนี่ยไม่เคยผ่านนวมเล็กมาก่อน มวยหลายๆคนนะครับที่ต่อยนวมปกติเนี่ยพอไปเจอนวมเล็กเนี่ยมันจะเหวอกันไปอีกพักนึงเลย เพราะว่านวมเล็กเนี่ยมันหนักมันแรง ถ้ามันเข้าจุดสลบปุ๊บเนี่ยมันหลับได้เลย มันเบานะครับ ตัวนวมเนี่ยมันเล็กมาก การป้องกันของการมันหลุดผ่านการมาง่ายมากนะครับ ก็คือเนี่ยมันเท่ากับหมัดเราเลยครับ แต่ถ้าเป็นนวมปกติมันจะใหญ่หน่อยแล้วกาดอย่างเงี้ยมันก็ติดนวมนุ่มๆอยู่ สิ่งหนึ่งที่โอมมั่นใจในตัวโค้ชนายนั่นก็คือถ้าโค้ชนายตั้งใจและฟิตซ้อมไปแบบเต็มร้อยนะครับ โอมเชื่อมั่นว่า ศอกกับหมัดของโค้ชนายเนี่ยไม่เป็นสองรองกับมิเกลเลย และเชื่อว่าอาจจะเหนือกว่ามิเกลด้วย เพราะเหลี่ยมมวยโค้ชนายเนี่ยไม่ธรรมดาลูกหนักเนี่ยโอมเชื่อว่าโค้ชนายมีลูกเตะที่หนักกว่ามิเกลนะครับ มั่นใจในลูกถีบและลูกเตะของโค้ชนายได้ครับ ค่อนข้างจะเป็นห่วงสำหรับโค้ชนายมากๆเลยนั่นก็คือการสงสารคู่ต่อสู้ครับ โค้ชนายเนี่ยพอทำคู่ต่อสู้เยอะๆเยอะๆเข้าอ่ะ เห็นละว่าคู่ต่อสู้มีอาการแต่ไม่ได้เข้าไปปิดบัญชีเข้าไปจบเกมคู่ต่อสู้ครับ ตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่โอมเป็นห่วง เพราะว่าโค้ชนายบางครั้งเนี่ยเกิดลูกสงสาร เป็นห่วงคู่ต่อสู้นะครับ เจ็บละไม่อยากทำละปล่อยชิวๆเพลาๆไป ตรงเนี้ยโอมมองว่าอันตรายมากสำหรับการไปต่อยวันนะ เพราะวันเนี่ยเป็นเวทีที่เรียกได้ว่านักมวยเนี่ยต้องมาแสดงศักยภาพเนี่ยให้มากที่สุดจะไม่เหมือนเวทีมวยอื่นที่ มันมีพอมีจังหวะเต้นได้เต้นโชว์ฝีมือได้โชว์จังหวะฉากหลบได้โชว์แต่วันนี้ไม่ใช่ครับมีเท่าไหร่คืออัดให้สุดอัดให้เต็มร้อยไปเลย เอาให้จบไปเลยในเปี้ยงเดียวเนี่ยคือมวยวันเลย เพราะฉะนั้นอย่าให้โค้ชนายเนี่ยอัดหนักไปตั้งแต่ต้นๆแล้วเอาให้จบเลยขยี้ให้แหลกกันไปเลยนะครับอยากเห็นแบบนี้มากกว่า เพราะว่าไฟที่ต่อยกับมังกรขาวค่อนข้างจะเป็นห่วงโค้ชนายเลยคือเจาะยางได้ดีมากนะครับเตะจนขามังกรขาวจะขาดแล้วอ่ะแต่ไม่ยอมปิดเกมไง ไม่ยอมเร่งจนสุดนะครับ มัวไปสงสารเขาพอมาขึ้นยก3มังกรขาวได้น้ำมานะครับขึ้นไปต่อยโค้ชนายเนี่ยลำบากเลยนะครับเห็นไหมครับว่าคู่ต่อสู้อ่ะมันไม่ได้ยอมเรา แต่เราเนี่ยดันไปยอมเขาก่อนมันเลยทำให้เราอะลำบากในช่วงท้ายๆได้นะครับเหมือนเราไปเลี้ยงงูเห่าอะวันหนึ่งมันหายดีมันอาจจะแว้งมากัดเราตายก็ได้นะครับมันยังไงอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าประมาทคู่ต่อสู้แม้ว่าเขาจะสิ้นสภาพแล้วก็ตามนะครับฆ่าได้ฆ่าเอาให้ตายเอาให้อยู่นะครับตีงูต้องตีให้ตายทุกคนมันเป็นแบบนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยบนเวทีทุกอย่างอะไรเกิดขึ้นได้ครับการไปสงสารคู่ต่อสู้เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนใหญ่ๆของโค้ชนายเลยที่โอมเห็นนะครับที่พูดมานะครับพูดจากการวิเคราะห์จากสายตาสิ่งที่มองเห็นนะครับไม่ได้ไปชี้นำหรือไปสอนหรืออะไรนะครับไม่ได้เป็นเจตนาแบบนั้นเลยนะครับคือหลายๆคนที่ดูโอมอยู่นะครับโอมอยากจะบอกว่าโอมไม่ได้มีเจตนาไปชี้นำหรือไป บ่งบอกแนวทางหรือไปสอนใครนะครับแต่อย่างใดคือเราวิเคราะห์จากสายตาเราวิเคราะห์จากสิ่งที่เราเป็นแฟนมวยเราชอบดูมวยคนหนึ่งนะครับแล้วเรานำมาวิเคราะห์และพูดออกมาเป็นข้อมูลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหลายๆคนที่จะมาคอมเมนต์นะครับว่าเฮ้ยมึงไปสอนเขามึงเก่งกว่าเขาเหรอมึงฉลาดกว่าเขาเหรอคือไม่ใช่นะครับเราทำคลิปมาเพื่อวิเคราะห์เรามาดูทักษะดูเชิงกันเรามา มองว่าแนวโน้มในเรื่องที่จะเป็นต่อจากนี้ไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้เพราะเมื่อนักมวยขึ้นไปเจอกันบนเวทีเนี่ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดนะครับความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาใครที่ฟังโอมอยู่แล้วเฮ้ยจะไปลงทุนเนี่ยจะไปใส่ฝ่ายแดงจะไปใส่ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยใจเย็นๆนะครับอย่าเอาบทวิเคราะห์ของผมไปนะครับบางคนเนี่ยบอกว่าแม่นหรือเปล่าเนี่ยถ้าแม่นนี่ผมพร้อมอันนี้เลยเอ้ยอย่านะครับผมไม่ได้ชักชวนใครไปเล่นหรือไปเริ่มต้นไปเสียเงินอะไรต่างๆนะผมไม่เคยชักชวนนะผมมีหน้าที่วิเคราะห์เพื่อมองเป็นแนวทางร่วมกันเฉยๆเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองกันแค่นั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ผมสื่อไปในการทำคลิปไม่แนะนำให้ทุกคนนะครับไปทำอย่างอื่นแล้วถ้าใครไปทำแล้วเสียมาขาดทุนมานะครับจะมาโทษโอมไม่ได้นะเรื่องนี้คือต้องย้ำให้กับทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะผู้ใหญ่หรือเด็กก็ตามครับโอมไม่ชอบคนที่มี mindset ไม่ตรงกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาแล้วมาโทษเราอย่างนี้นะโอมถือว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพพูดแบบเด็ดขาดเลยนะเพราะหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีคนดูคลิปเยอะเนาะก็ต้องเป็นห่วงทุกคนนะครับเป็นห่วงเลยขอพูดไว้ก่อนว่าโอมเป็นห่วงนะคือโอมไม่ได้ไปจับมือใครเล่นนะครับคุณอยากทำอะไรคุณทำนะครับแต่คุณได้ผมดีใจด้วยนะครับแต่คุณเสียคุณอย่ามาโทษผมละกันอันนี้ขอพูดไว้ก่อนนะครับมาเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะครับซึ่งโค้ชนายเนี่ยโอม มั่นใจเลยว่าเขาจะชนะมิเกลได้นะครับด้วยประสบการณ์ทักษะการผ่านมวยที่มีมามากกว่า การยืนมวยการยืนระยะที่แข็งแรงแข็งแกร่งกว่าความฉลาดในการชกที่มีมากกว่า อาวุธที่หนักและรุนแรงกว่าโค้ชนายเป็นต่ออยู่ 60% ครับส่วนมิเกลอยู่ที่ 40% ครับโอมมองว่าถ้าโค้ชนายเนี่ยเก็บอาวุธเนียนๆหน่อยไม่ต่อยพลาดไม่เตะพลาด อาจจะทำให้มิเกลเนี่ยทำงานลำบาก และมิเกลเนี่ยอาจจะยืน เพื่อรอจังหวะดักตบหมัดกับโค้ชนายได้ สิ่งที่โค้ชนายต้องทำนั่นก็คือ เก็บอาวุธครับ เก็บอาวุธหมัดของมิเกลให้ได้ เน้นซ้ายยาวขวายาว แข้งนำก่อน รอจังหวะมิเกลสวนด้วยแข้งตามหรือสวนด้วยหมัดดึงหลบแล้วซัดเข้าไปอีกในจังหวะที่ 2 ตรงเนี้ยอาจจะได้ลุ้นนับลุ้นน็อกมิเกลครับ และโค้ชนายเป็นมวยที่ต่อยค่อนข้างรุนแรงหมัดแม่นหวังผลได้ เป็นนักมวยอีกหนึ่งคนที่เป็นนักมวยไทยนะครับ ที่โอมมองว่าเฮ้ยต่อยมวยค่อนข้างดีเลย mindset ทัศนคติทุกอย่างดีหมด น่านับถืออีกหนึ่งคนครับสำหรับโค้ชนายหรือ สิบหมื่น เนาะก็เป็นกำลังใจให้โค้ชนายนะครับ แล้วก็ทางทีมของคุณไมเมเนตด้วย ทุกคนเลย ก็อยากให้ร่วมกันเชียร์โค้ชนายนะครับ แล้วก็อยากให้โค้ชนายได้คว้าชัยชนะในรายการ ONE นะครับ เพราะว่าเส้นทางของเขาในสายอาชีพมวยอาชีพนะครับ น่าจะไปได้อีกไกลเลย เพราะว่าสไตล์การชกแบบโค้ชนายเนี่ยถูกใจบอสชาตรีอยู่แล้วครับ 100% เป็นมวยเดินบี้เดินบทได้อยู่แล้วนะครับ แรงปะทะค่อนข้างดีด้วย เกลประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว และมีโอกาสชนะเอาให้ชนะกดเอาน็อกให้ได้นะครับ เอาให้จบให้เร็วที่สุด เพราะว่ามวย ONE อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสำหรับวันนี้ใครคิดว่ามิเกลชนะบอกโอมได้เลยนะครับ ใครคิดว่าโค้ชนายจะชนะเพราะอะไร หรือว่ามิเกลจะชนะเพราะอะไร คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับ โอมจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย และสัญญาเลยนะครับว่าจะตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ